สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่โชว์รูมเพชรยนต์นะคะ สาขา 2 ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 95 นะคะ ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีค่ะวันนี้มีรถอีกคันนะคะ มาให้ชมกันนะคะ เป็นรถเก๋งนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ เป็น Toyota นะคะ Altis 1.8 ตัว E นะคะ ปี 2016 นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ เดี๋ยวพอดพาชมรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ เรามาชมในส่วนด้านหน้ากันเลยนะคะในส่วนด้านหน้านะคะ ตัวตาไฟนะคะ จะได้เป็น multi reflector นะคะไฟสูงต่ำนะคะ อยู่ในชุดกรอบโคมไฟเดียวกันนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ จะได้เป็นตัวโครเมียม 3 เส้นนะคะ ได้แบรนด์โลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวให้ชมในส่วนของตัวกันชนกันนะคะ กันชนหน้านะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวแผนกล้องให้ดูรอบๆเลยนะคะ ภาพรวมนะคะ สวยงามเลยนะคะสำหรับคันนี้เราไปชมในส่วนของตัวยางและแม็กกันนะคะ ยางและแม็กนะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กอลลอยจากโรงงานแม็กแท้เลยนะคะ สภาพไม่มีขีดข่วนเลย ถัดมามาชมในส่วนของตัวกระจกมองข้างกันนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ เพิ่มความปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งได้ไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมองข้างนะคะ สำหรับคันนี้ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มาเริ่มที่ส่วนไฟท้ายกันนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะจะแยกออกเป็น 2 ชิ้นนะคะสภาพ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ สภาพ 90% เลยนะคะ ตัวกันชนนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องคือโดยสารกันนะคะ สำหรับห้องโดยสารนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างประตูนะคะ จะเป็นตัวปรับฟังก์ชันกระจก Auto นะคะ ไฟฟ้า Auto ฝั่งคนขับนะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้า Auto เช่นเดียวกันนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะคะ ไมล์นะคะ คันนี้วิ่งอยู่ 150,000 กิโลนะคะ ตัวคอนโซลนะคะ สภาพ 90% เลยนะคะ ลูกค้าเหมือนรถไม่ได้ใช้งานเนาะ สภาพน้องใหม่ป้ายแดงก็ว่าได้นะคะในส่วนของจอเครื่องเล่นนะคะ จะได้เป็น FM AUX นะคะ เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ แอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ สำหรับเกียร์คันนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ Auto แล้วนะคะ สำหรับเบาะนะคะ บอกเลยว่าเบาะเป็น เบาะหนังแต่จะได้เป็นตัวสีเบจนะคะ ออกมาตัดกันนะคะกับตัวสีดำนะคะ นะเบาะเดิมๆสวยๆนะคะ สภาพไม่มีขาดนะคะ ไม่มีรอยยับเลยนะคะ เจ้าของเดิมคือรักษาสภาพรถได้ดีมาก สำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะ รถสภาพสวยๆนะคะ เราคัดเกรดมาไว้ให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวชมในส่วนของ หลังคาข้างบนนะคะ ให้ดูเลยค่ะนะไม่มีรอยขาดไม่มี คราบสกปรกเลยนะคะ สะอาดสะอาดนะคะ ในส่วนถัดมาเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะคะเดี๋ยวก็ให้ชมเลยนะคะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะสำหรับตัวเครื่องตัวฝาเครื่องยังไม่มีการเปิดเลยนะคะน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ เดี๋ยวแพนให้ชมรอบๆห้องเครื่องเลยนะคะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิมรักษาได้ดีมากนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้า Altis 1.8 ตัว E ปี 2016 นะคะ ย้ำราคาอีกทีนะคะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้านะคะ สนใจ อยากเข้ามาชมรถตัวจริง มาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มี 2 สาขาด้วยกันค่ะ สาขาที่ 1 ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ส่วนสาขาที่ 2 ติดกับซอยเสรีไทย 95 นะคะ ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะพตีฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพตีด้วยนะคะ